สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูตี้นะครับ ผ่านในคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของเสียงในภาษาไทยนะครับ นักเรียนเรามาดูกันเลยนะครับว่าเสียงในภาษาไทยคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนดูภาพนี้นะครับ นักเรียนรู้จักคนคนนี้ไหมครับ คนคนนี้คือ <laughs> ใครครับคือพระมหาเทวีเจ้าใช่ไหมกำลังบอกว่าหยุดกำลังบอกว่าหยุดนะครับ บอกรถมอเตอร์ไซค์ให้หยุดนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็กำลังหยุดพอดีนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามอเตอร์ไซค์นะครับเข้าใจในสิ่งที่พระมหาเทวีเจ้ากำลังจะสื่ออยู่นะครับว่าให้หยุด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 นะครับนักเรียน ดังนั้นมอเตอร์ไซค์ก็เลยหยุดนะครับ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเข้าใจภาษาซึ่งกันและกันนะครับ มาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งสิพระมหาเทวีเจ้านะครับบอกว่า stop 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 นะครับบอกว่าให้หยุดเหมือนกันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าใจนะครับว่า stop นะครับหมายความว่าอะไรนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า stop หมายความว่าหยุดนะครับแปลว่าหยุดนะครับดังนั้นแสดงว่าผู้ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รวมถึงนักเรียนเนี่ยก็จะเข้าใจในความหมายที่พระมหาเทวีเจ้าสื่อสารนะครับ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการออกเสียงเสียงในภาษานะครับ ที่มีการเปล่งเสียงแล้วก็เข้าใจกันและกันนะครับ มาดูความหมายสิความหมายของเสียงในภาษาคืออะไรนะครับ เสียงในภาษานะครับก็คือเสียงที่มนุษย์นะครับเปล่งออกมานะครับ เหมือนพระมหาเทวีเจ้าเลยนะครับ เปล่งออกมาเพื่อสื่อความหมายระหว่างมนุษย์ด้วยกันนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการต่างๆ เช่นอาจจะขอความช่วยเหลือขอความรู้นะครับ แสดงความรู้สึกชอบพอใจหรือไม่พอใจหรือแสดงความอยากจะเรียกร้องสิ่งต่างๆ หรือว่าเตือนนะครับ เหมือนพระมหาเทวีเจ้าในภาพเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ นักเรียนอันนี้แหละเขาเรียกว่าเสียงในภาษานะครับ แล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าล่ะว่า เสียงที่เราพูดเนี่ยมันเกิดมาได้อย่างไรครับนักเรียนติ๊กตอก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 คุณครูก็จะอธิบายให้เราฟังนะครับ นักเรียนเสียงของเรานะครับ ก็จะต้องมีอวัยวะในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ มาช่วยในการออกเสียงนะครับ นักเรียนดังนั้นแล้ววันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนรู้จักเกี่ยวกับอวัยวะในการอ่านออกเสียงในการออกเสียงนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่การออกเสียงของเราเนี่ยจะมีต้นกำเนิดมาจากปอดนะครับ อันนี้คือปอดนะครับ ปอดไม่ใช่คำด่านะครับ <laughs> ปอดเป็นอวัยวะนะครับที่ใช้ในการหายใจนะครับ เมื่อเราหายใจเข้านะครับ หายใจเข้าสู่ปอดแล้วเปล่งออกมานะครับ ลมก็จะออกจากปอดมาสู่หลอดลมนะครับ นักเรียน ออกมาสู่หลอดลมนะครับ เมื่อผ่านหลอดลมปุ๊บมาเสร็จปุ๊บผ่านหลอดลมจากปอดนะครับ ตรงนี้คือปอดปอดมีสองข้างนะครับ มาสู่หลอดลมนะครับ หลอดลมและไปสู่กล่องเสียง ในกล่องเสียงก็จะมีเส้นเสียงที่เป็นส่วนที่ทำให้เกิดเสียงนะครับ นักเรียน เกิดเสียงนะครับ ไปยังกล่องเสียง ไปยังเส้นเสียง แล้วก็มาที่ช่องคอนะครับ โดยที่ช่องคอเราก็จะมีจุดสัมผัสจุดที่จะต้องปล่อยลมออกไปอยู่สองที่นะครับ คือ 1 คือโพรงจมูกนะครับ นักเรียน โพรงจมูก นี่คือโพรงจมูกนะครับ จุดที่ 1 จากลำคอนะครับ จุดที่2นะครับจะเข้าสู่ปากเรานะครับ สู่ลำคอแล้วก็ไปสู่ปาก ช่องปากของเรานะครับ ก็จะมีลิ้นมีฟันมีอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบคร่าวๆนะครับ ในการที่เราจะออกเสียงนะครับนักเรียน และนักเรียนรู้หรือไม่ว่านะครับ องค์ประกอบของภาษาไทยนะครับ เสียงในภาษาไทยเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ นักเรียนเห็นภาพฝั่งขวามือนักเรียนก็น่าจะเดาได้นะครับว่าเสียงในภาษาไทยนะครับมีอยู่ 3 เสียงด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 เสียงพยัญชนะ 2 เสียงสระนะครับ แล้วก็ 3 คือเสียงวรรณยุกต์นะครับนักเรียนนะครับ เรามาดูอวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงแบบละเอียดชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยเมื่อกี้คุณครูก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเมื่อเราหายใจเข้ามาปุ๊บหายใจเข้ามา หายใจเข้ามานะครับ ลมนะครับก็จะไปอยู่ที่ปอดนะครับ เมื่อเราปล่อยออกมานะครับ ปล่อยลมออกมา ก็จะเริ่มจากปอดนะครับ เริ่มจากปอดไปสู่หลอดลมนะครับ นักเรียน ปอดไปสู่หลอดลมนี่หลอดลมนะครับ ขึ้นมาสู่กล่องเสียงนะครับ ในกล่องเสียงก็จะมีเส้นเสียงนะครับ ที่จะทำให้เรามีเสียงเล็กเสียงแหลมนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นเสียงนะครับ นักเรียน เส้นเสียงนะครับ เมื่อผ่านเส้นเสียงปุ๊บมันก็จะมาผ่านนะครับ นักเรียน ช่วงลำคอนะครับ นักเรียน ลำคอช่องคอนะครับ ลำคอนะครับ ช่องคอนะครับ นักเรียน ผ่านช่องคอปุ๊บนะครับ จะมีอยู่สองส่วนนะครับที่ลมจะผ่านนะครับ คือผ่านไปด้านทางโพรงจมูกนะครับ โพรงจมูกนะครับ แล้วก็ช่องปากนะครับ นักเรียนโดยหมายเลข8นี่ก็คือโพรงจมูกนะครับ ส่วนหมายเลขมีไม่มีหมายเลขนะครับ แต่เป็นภาพรวมนะครับ ในตำแหน่งของตำแหน่งนี้นะครับ นักเรียนที่คุณครูกำลังชี้อยู่ไปสู่เลข6นะครับ เป็นเขาเรียกว่าช่องปากนะครับ นักเรียนโดยหมายเลข6นะครับ ก็คือลิ้นนะครับ มีลิ้นเนี่ยลิ้นนะครับ มีลิ้นนะครับ มีลิ้น มีฟันนะครับ ฟันนะครับ ฟัน ส่วนที่แข็งนะครับ เป็นฟันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าริมฝีปากนะครับ นี่ริมฝีปาก ริมฝีปากนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับ ด้านบนของช่องปากนะครับ ก็จะมีเพดานนะครับ โดยเพดานก็จะมีทั้งเพดานอ่อนแล้วก็เพดานแข็งนะครับ นักเรียน ถ้านักเรียนลองเอาลิ้นนะครับ แตะปลายลิ้นแตะตรงกลาง ตรงกลางเพดานนะครับ นักเรียนจะรู้สึกว่าแข็งนะครับ อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าเพดานแข็งนะครับ หรือลองเอาลิ้นมาแตะเพดานข้างในนะครับ ก็จะพบกับเพดานอ่อนนะครับ ซึ่งมีความอ่อนนะครับ จะอ่อนกว่าเพดานแข็ง นะครับ แล้วก็หมายเลข3นะครับ ถ้าเราเอาลิ้นมาแตะบริเวณหลังฟันนะครับ บริเวณหลังฟันนะครับ ก็จะเจอส่วนที่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเขาเรียกว่า ปุ่มเหงือกนะครับ นักเรียนพูดง่ายๆสรุปแล้วนะครับ จากปอดนะครับสู่หลอดลมนะครับ นักเรียนหลอดลมไปยังกล่องเสียงนะครับ เส้นเสียง นะครับ ออกสู่ช่องคอนะครับ ช่องคอก็มีอยู่2ทางนะครับ 1ก็คือ โพรงจมูกนะครับ โพรงจมูกก็ออกมาลมก็จะออกทางจมูกนะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะออกทางช่องปาก ออกทางช่องปากนะครับ นักเรียนเมื่อกี้ กลิ่นเหม็นนะครับ ต่อเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ มาดูซิเมื่อกี้คุณครูบอกแล้ว ลักษณะเสียงในภาษาไทยโดยทั่วไปมี3ชนิดนะครับ นักเรียน โดย1คือเสียงสระนะครับ 2คือเสียงพยัญชนะ และ3คือเสียงวรรณยุกต์นะครับ เสียงสระนะครับ หรือเรียกว่าเสียง แท้นะครับ เรียกว่าเสียงแท้นะครับ เหตุผลในการเรียกว่าเสียงแท้เพราะว่าเวลาที่เราออกเสียงกำลังออกเสียงเปล่งเสียงสระนะครับ เป็นเสียงที่ออกมาจากภายในโดยไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการผ่านอวัยวะส่วนใดเลยนะครับ เช่น เราออกเสียงว่า R R นักเรียนเราออกตามสิครับ R นะครับ นักเรียนลองพิจารณาดูซิว่าเวลาที่เราเปล่งเสียงสระ R ออกมาเนี่ย เสียง มันมีการอวัยวะของเราเนี่ยมีการปิดกั้นเสียง R หรือเปล่านะครับสำหรับครูนะครับ มันก็ไม่มีการปิดกั้นเลยนะครับ เสียงออกจากภายในเลยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นเสียงที่แท้นะครับ แท้ออกมาจาก ภายในของเรานะครับ และเสียงที่2นะครับคือเสียงพยัญชนะนะครับ หรือเรียกว่าเสียงแปรนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนใน เรื่องต่อๆไปนะครับ รอก่อนนะครับ และสุดท้ายคือเสียงวรรณยุกต์นะครับ หรือเรียกว่าเสียงดนตรีนะครับ ในนี้นะครับทำไมถึงเรียกว่าเสียงดนตรีนะครับ เพราะว่าเสียงวรรณยุกต์เราจะมีเสียงต่ำเสียงสูงนะครับ ดังนั้นจึงเรียกว่าเสียงดนตรีนะจ๊ะ ต่อเลยนะครับ มาดูซิเสียงสระหรือเรียกว่าเสียงแท้นะครับนักเรียน ดูซิเป็นเสียงที่เปล่งออกมาตรงๆนะครับ โดยไม่มีการปรับแต่งเสียงนะครับ แบ่งลักษณะการเกิดเสียงนะครับ ออกเป็น2ลักษณะนะครับ นักเรียนได้แก่สระเดี่ยวนะครับ แล้วก็สระประสมนะครับ นักเรียนสระเดี่ยวเป็นเสียงที่ออกมาจากเสียงโดยตรงนะครับ นักเรียนแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปปากนะครับ แล้วก็ระดับลิ้นนะครับ จึงเกิดเสียงที่แตกต่างกัน นะครับ เช่นสระอานะครับ ปากเราก็จะอ้ากว้างนะครับ สระอี อย่างนี้ปากเราก็จะ ดีรีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของสระเดี่ยวนะครับ ส่วนสระผสมนะครับ หรือสระเลื่อนนะครับ เป็นสระที่เกิดจากการนำเอาสระเดี่ยวนะครับ มาผสมกันนะครับ รวมกันนะครับทำให้มีการอ่านออกเสียงที่มีตำแหน่งที่เลื่อนออกไปอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับ นักเรียนนี่แหละนะมาดูตารางเป็น ภาพดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะสระมีกี่ ชนิดครับมี2ใช่ไหมมี2ประเภทนะครับ1คือสระเดี่ยวนะครับ2คือสระผสมนะครับ สระเดี่ยวแล้วก็หรือเรียกว่าสระแท้นะครับ สระแท้ สระแท้นะครับ สระแท้แบ่งออกเป็น2เสียงนะครับ คือเสียง สั้นนะครับ แล้วก็เสียงยาวนะครับ นักเรียนมี18เสียงเหมือนที่เราเคยท่องมาแหละลูก R R E E อืออืออูอูเอเอแอแอโอโอเออเออออนะครับ อันนี้ก็เป็นสระเขาเรียกว่าสระเดี่ยวนะครับ นักเรียนสระเดี่ยวมีเสียงสั้นเสียงยาว สระอะ เสียง สั้นนะครับ สระอา เสียงยาว สระอิ เสียงสั้นนะครับ สระอี เสียงยาวอย่างนี้เนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าสระเสียงสั้น สระเสียงยาวนะครับนักเรียนมาดูซิสระประเภทที่2นะครับเขาเรียกว่าสระผสมนะครับ สระผสมนี้มีอยู่ทั้งหมด3เสียงด้วยกันนะครับ นักเรียนคือ เสียงอียาเอืออัวนะครับ นักเรียน นะครับ เรามีการ ผสมเสียงสระนะครับ เสียงสั้นกับเสียงยาวเข้าด้วยกันนะครับ ก็เลยเกิดกลายเป็น สระผสมนะครับ เช่นสระเอียนะครับ เกิดจากการนำเอาสระอี แล้วก็สระอามารวมกันนะครับ นักเรียนเป็น e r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  นะครับ นักเรียน อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าที่มาของมันนะครับ สระเอือดูซิสระเอือเกิดจากสระอือ บวกสระอาแล้วมารวมกันกับ สระอานะครับ ลองอ่านดูซิ อืออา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 นะเป็นสระเอือแล้วนะครับ ดูสระอัวซิสระอัว อูสระอูกับสระอานะครับนักเรียนลองอ่านดูซิอูอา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 นะครับ อันนี้แหละเขาเรียกว่าสระอัวนะครับ นักเรียนส่วนสระเอียสระเอือสระอัวนะครับ ก็ในอดีตนะครับก็เป็นสระนะครับ ก็นับว่าเป็นสระนะครับ แต่ในปัจจุบันไม่ค่อยนิยมใช้ในภาษาไทยมาตรฐาน หรือว่าภาษาไทยที่เราติดต่อสื่อสารกันนะครับ ก็เลยนักวิชาการนะครับ ก็เลยนับว่าไม่เป็นสระ นะครับ แล้วคุณครูขาสระอำสระไอสระไอสระเอารึรือรือนะคะ ไม่ใช่สระนะคะคำตอบนะครับ นักเรียนคำตอบพวกนี้นะครับ สระอำสระไอสระไอสระเอานะครับรรือลือนะครับเป็นสระเกินนะครับสระเกิน สระเกินไม่นับว่าเป็นเสียงสระ นะครับ เพราะว่ามีเสียงซ้ำกับสระที่มีอยู่แล้วนะครับ นักเรียนทำไมถึงว่ามีอยู่แล้วนะครับ มาดูซิสระอำดูคำดู อำนะครับอำนะครับมาจาก สระอะนะครับ รวมกับพยัญชนะ มอมานะครับ เสียงมเสียงมอนะครับอะมอนะครับลองอ่านเร็วดูอะมอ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 มนะกลายเป็นอำเลยนะครับ นักเรียน รูปเปลี่ยนเฉยๆไอล่ะไอมาจาก อะนะครับอะรวมกับยอนะครับไอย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 เป็นไอ นะครับนักเรียน เอาก็เช่นเดียวกันรึก็เช่นเดียวกัน นะครับนักเรียนอันนี้เดี๋ยวเขาเรียกว่าที่มานะครับ เปลี่ยน เสียงไม่ได้เขาเรียกว่าไม่นับเสียงนะครับ เพราะว่าเสียงมันมีซ้ำอยู่แล้วใช่ไหมนี่ มีเสียงซ้ำอยู่แล้วนะครับ นักเรียนมีเสียงสระซ้ำอยู่แล้วนะครับ แค่เปลี่ยนรูปเป็นรูปอื่นเฉยๆนะครับ เสียงสระ นะครับ เมื่อกี้นับไปแล้วเสียงสระเมื่อกี้มีสระเดี่ยว เดี่ยวใช่ไหมลูกสระเดี่ยว สระประสม ผสมนะครับ สระผสมมี 3 ใช่ไหมคุณครูเขียนผิดขอโทษนะครับ เป็นเลข 8 นะครับมี 3 นะครับ 3 คือ สระเอีย สระเอือ สระอัวนะครับ นักเรียนหลักการจำง่ายๆเมีย เมียเบื่อ เบื่อผัวนะครับ นักเรียน สระเอีย สระเอือ แล้วก็สระอัวนะครับ นักเรียนสระผสม สระเดียวนะครับ สระเดียวแบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วยกัน คือสระเดียวเสียงสั้นนะครับ นักเรียนเสียงสั้นแล้วก็เสียงยาว นะครับ สระเดียวเสียงสั้นเสียงยาวนะครับ มีอยู่ 18 เสียง 18บวก3 18บวก3เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ 21 ดังนั้นแล้วเสียงสระมีกี่เสียงครับ มีอยู่ 21 เสียงนะครับนักเรียนอวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงนะครับ ก็จะเป็นลิ้นและริมฝีปากใช่ไหมที่มีการเปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะระดับของลิ้นที่ใช้ในการออกเสียงนะครับ ระดับลิ้นแบบปกตินะครับ ไม่ได้อยู่สูงนะครับ เห็นไหมหมายเลข1สีม่วงนะครับ ลิ้นปกติออกเสียงอะอานะครับ ถ้าเป็นลิ้นส่วนหน้ายกสูงอีอีนะครับ อีอีนะครับ ลิ้นส่วนหน้ายกสูงแต่ไม่ได้ติดเพดานนะครับ ถ้าติดเพดานมันจะออกเสียงไม่ได้นะลูกนะอันที่ 3 ลิ้นส่วนหลังยกสูงนะครับ ลิ้นส่วนหลังยกสูงเป็นสระอึสระอือนะครับอืออือนะครับ ดูสีส้มนี่เห็นไหมลิ้นจะไปอยู่ข้างในนะลูกนะ ดู หมายเลข4นะครับหมายเลข4คือลิ้นส่วนหลังลดต่ำลงนะครับเช่นสระอสระอสระอนะครับลิ้นก็จะไปอยู่ ส่วนที่ต่ำเลยนะครับมาดูรูปปากสิ รูปปากนะครับเราอ้าปากออกปกติใช่ไหมลิ้นระดับปกติอ้าปากปกตินะครับอานะครับถ้าเป็นเหยียดปากนิดๆอีอีเหมือนเรายิ้มนะลูก อีอี เอเอนะครับถ้าเราเผยอปากขึ้น อืออือนะครับ อืออือมันเราเผ็ด อืออือนะครับ หอเล็กลงอูอู อูอู นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการออกเสียงแล้วก็มีลักษณะรูปปากอื่นๆที่นักเรียนควรจะศึกษาไว้นะครับหอเล็กน้อยก็จะเป็นโอโอนะครับ โอโอนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะครับนักเรียนมาดูซิเมื่อกี้เสียงมีกี่เสียงลูกมีกี่เสียง เมื่อกี้พูดเรื่องเสียงไปแล้วมี21เสียง นะครับ21เสียงเอาบัดนี้มาดูรูปนะครับนักเรียนมาดูรูปทีละรูปล่ะจะมีกี่เสียง ครับมาดูรูปสิ เสียงก็มี21รูปก็มี21นะครับรูปหมายถึงตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงสระนะครับตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงสระมี21รูปนะครับนักเรียนมาศึกษาร่วมกันนะครับ1นะครับอันนี้เรียกว่าสระ อะใช่ไหมลูกสระอะนะครับมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวิสัญชนีนะครับวิสัญชนี นะครับอันนี้ ไม้หันอากาศนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าไม้ผัดนะครับนักเรียนอันนี้นักเรียนคุณครูคล้ายเลข8ค่ะอันนี้ก็มีลักษณะคล้ายเลข8นะครับถ้าเป็นเขียนในสระนะครับก็เรียกว่าไม้ไต่คูนะครับนักเรียนไม้ไต่คูอันนี้สระ อานะครับลากข้างนะครับอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าลากข้างว่าลากตรงข้างๆ นะครับอันนี้สระ อีนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพินอีนะครับพินอี พินอีพินอีพินอี <laughs> นะครับอันนี้มี ลักษณะคล้ายๆเม็ดฝนนะครับเม็ดฝนก็เรียกว่าฝนทองนะครับถ้าเป็น วรรณยุกต์จะเรียกว่าไม้เอกนะครับนักเรียนถ้าเป็นอันนี้ก็จะเรียกว่าฝนทองอีกชื่อหนึ่งนะครับชื่อในอดีตที่เขาพากันเรียกนะครับ อันนี้ล่ะกลมๆกลมๆนะครับกลมๆนะครับ เรียกว่านฤคหิตนะครับนฤคหิตนะครับหรือเรียกว่า หยาดน้ำค้างนะครับนักเรียนหยาดน้ำค้างนะครับอันนี้ ฝนทองแล้วมาเจอฝนทองสองฝนเนาะสองอันนะครับ เขาจะเรียกว่าฟันหนูนะครับ ฟันหนูนะครับฟันหนู นะครับ สระอันนี้เรียกว่าสระอะไรลูกสระอุนะครับสระอุหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตีนเหยียดนะครับตีนเหยียด ตีนเหยียดนะครับถ้าเจอสระอูก็จะเรียกว่าตีนคูสระอูตีนคูนะครับอันนี้เรียกว่าสระ เอนะครับสระเอไม้หน้านั่นเองนะครับสระโอ สระโอก็ไม้โอ นะครับไม้โอ สระไอไม้ม้วนนะครับก็เรียกเหมือนกันเลยนะครับสระไอไม้มลายก็เหมือนกันนะครับ นับดูแล้วได้กี่เสียงแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตอนนี้มี14แล้ว14รูปแล้วนะครับมาดูอีกสิ อีกกี่รูปจะครบ21นะครับอันนี้ออ่างใช่ไหมเรียกว่าตัวอนะครับนักเรียนวก็เรียกว่าตัววนะครับยอก็เรียกว่าตัว ยอนะครับอันนี้ตัวรึจะหันลิ้นหันลิ้น ตัว รึตัวรึตัวรึนะครับตัวรืออันนี้ตัวลึนะครับหัวอยู่ข้างนอกนี่หัวอยู่ข้างนอก นะครับตัวลึนะครับหัวนอกอีกตัวหนึ่งมีสระอาด้วยก็เป็นตัว รือตัวลือนะครับขออภัยนะครับตัวลือนะครับนักเรียนตัวลือนะครับ รวมแล้วนะครับหน้าแรกมี14นะครับ หน้านี้มี2 4 6 7นะครับนักเรียนได้รวมกันเป็น21นะครับยากไหมยากไหมไม่ยากเลยนะครับ จำไว้เลยพยัญชนะสระวรรณยุกต์สระมี21รูป21เสียงในปัจจุบัน นะครับนักเรียนมาสรุปแล้วสรุปแล้วสรุปแล้วครับสรุปแล้ว เสียงในภาษานะครับหมายถึงเสียงที่มนุษย์เปล่งออกมาเพื่อสื่อสารกันนะครับเหมือนพระมหาเทวีเจ้าใช่ไหมเปล่งเสียง stop หยุดออกมานะครับเพื่อ สื่อสารกันให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งผู้พูดและก็ผู้ฟังนะครับเสียงในภาษานะครับประกอบด้วย3อย่างนะครับเสียงในภาษาไทยคือ1เสียงสระ2เสียงพยัญชนะและ3คือเสียง วรรณยุกต์นะครับนักเรียน เสียงวรรณยุกต์นะครับพยัญชนะ สระวรรณยุกต์นะครับนี่เขาเรียกว่าเสียงในภาษาไทยนะครับแล้วการเปล่งเสียงของมนุษย์นะครับออกมามีแหล่งกำเนิดเสียงมาจากหายใจเข้ามาปุ๊บ ปอดและปอดไปยังหลอดลมหลอดลมไปยังกล่องเสียงผ่านในกล่องเสียงจะมีเส้นเสียงนะครับมีเส้นเสียงต่างๆไปยังลำคอหรือช่องคอนะครับสู่2ช่องเลยมีช่องปากนะครับช่องปากแล้วก็ช่องจมูกนะครับโดยช่องปากนี่ก็จะมี ช่องปากก็จะมีลิ้นมีฟันมีปุ่มเหงือก มีลิ้นมีฟันมีปุ่มเหงือกมีเพดานแข็งเพดานอ่อนนะครับนักเรียนอะไรพวกนี้อวัยวะพวกนี้ก็ใช้ในการ ออกเสียงด้วยนะครับมาดูซิในส่วนของสระในภาษาไทยสระมี21รูป21เสียงนะครับนักเรียนแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันเรียกว่าสระเดียวนะครับหรือสระแท้นะครับนักเรียนแล้วก็สระผสมสระเดียวนะครับแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะครับคือสระเสียง สั้นนะครับนักเรียนเสียงสั้นแล้วก็สระเสียง ยาวนะครับมีทั้งหมด18เสียงนะครับ R R E E U พวกนั้นแหละนะครับพวกนั้นแหละคือสระเสียงสั้นสระเสียงยาวนะครับนักเรียนแล้วก็สระผสมนะครับนักเรียนมีอยู่3เสียงนะครับหลักการจำคือเมีย เมีย เบื่อผัว เบื่อผัวนะครับ มีอยู่3สระคือสระเอีย สระเอือ แล้วก็สระโอนะครับ มีอยู่3เสียงนะครับ รวมกันก็เป็น 21 นะครับ แล้วมีข้อสังเกตนะครับ M I I L นะครับ เป็นสระเกินนะครับ เป็นสระเกิน ไม่นับรวมกับข้างบนนะครับ ไม่นับรวมกับสระนะครับ ข้างบนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงที่ซ้ำมานะครับ มีเพียงแค่เปลี่ยนเสียงนะครับ นักเรียน อันนี้ก็ฝากนักเรียนจำไว้เลยนะครับ นักเรียนฝากด้วยนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อตอนนักเรียนเป็นเด็กนักเรียนท่องมานะครับเอียเอืออัวนะครับ ในอดีตก็ใช้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับก็ไม่นิยมใช้แล้ว ก็เลยไม่นับว่าเป็นเสียงสระนะครับ แต่ก็ควรจะรู้ไว้นะครับ นักเรียนไปดูงานเลยครับ นักเรียน เสียงที่มนุษย์เปล่งออกมาเริ่มต้นที่ไหนนะครับ ก็ตอบนะครับ คุณครูพาอ่านพาท่องแล้วนะครับ เสียงที่มนุษย์เปล่งออกมาเริ่มจากตรงไหน ปอดตึ๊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 ดไปนะครับ เสียงในภาษาไทยแบ่งออกได้กี่เสียง กี่เสียง เสียงอะไรบ้างนะครับ แล้วข้อ3ก็ให้นักเรียนนะครับจำแนกสระเดี่ยวนะครับ สระเดี่ยวหรือสระแท้นะครับ ลงในช่องว่างนะครับ สระเดี่ยวมี2ชนิด เสียงสั้นเสียงยาวนะครับ กวนจืดกลึงตู้คุยเบื่อเตรียม อะไรพวกนี้ลองแบ่งในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ นักเรียนคุณครูลืมเติมช่องว่างนะครับ เดี๋ยวจะขีดลงไปให้นะครับ นักเรียนข้อ2นะครับ ให้นักเรียนนะครับ วาดภาพออกแบบอุปกรณ์ป้องกันโควิดนะครับ โดยให้มีรูปสระนะครับ นักเรียนวาดภาพออกแบบอุปกรณ์ป้องกันโควิด โดยให้มีรูปสระนะครับ ได้แก่1ลากข้าง ลากข้างเขียนยังไง ลากข้างหรือเรียกว่าสระอา ฝนทอง ฝนทองทำยังไง ฝนทอง ฝนทองนะครับ ไม้หน้า ไม้หน้าทำยังไงสอนไปแล้วนะครับ พินอีนะครับ พินอี นฤคหิตนะครับ นฤคหิต เป็นตัวยังไงนะครับ ก็ไปเขียนนะครับ ให้มีสระทั้ง 5 ตัวนี้เป็นส่วนประกอบนะครับ พร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ